ทั้งเดินตามหาหมดทาง
สามหมดสิทธิ์ครับ กลับบ้านอาท่านสสจบพี่โป้งจบไม่หมาน โอเค มีรางวัลหมายเลข หมายเลขศูนย์ห้าครับหมายเลขห้า เป็นว่า เอาอันแรกก่อนคนที่ส่งพระท่านที่ส่งพระเข้าประกวด
ทุกเส้นทาง ทำให้พ้นความทุกข์ระทม
นะครับแล้วก็อยู่อ่าอยู่กับเจ้าของห้างอ่านั่นแหละ โอเคมาหนึ่งท่าน สามสามเอ่อเกจิอาจารย์ดังของพะเยา
โดยสามคณาจารย์ของพะเยามีหลวงปู่ศรีมูลวัดศรีอุโมงค์ครับวัดสอม
เอาอีกทีอีกที
ทุกพยัน วัดน้ำสอมของเรา
แต่ตอนนี้มีให้แจกอยู่สององค์เอาเป็นว่าเอาสำหรับอันนี้อันนี้ไหม ประกวดหนึ่งหมายเลข หมายเลขศูนย์ห้าครับหมายเลขห้ามาเลย เจ้าของห้างอ่านั่นแหละ รับรองไม่มีขายแน่นอน
เอ็กซเรย์พร้อมเลยอืม
ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะฮะ
ที่บ่ดีนะ หนึ่งหมื่นร้า ไม่เคยสะท้อนทุกเส้นทาง เจริญละอองท้องถิ่น อยาก ไป
เครื่องของเมืองพะเยาให้เป็นที่รู้จักกว้างขวาง
อ่าให้มัน ใช่
และให้เกิดความสามัคคีในหมู่ชาวเอ่อพระเครื่องของจังหวัดพะเยา
ครับ ทำให้ตื่นตัวทำเพื่อเศรษฐกิจจะได้มี
เออให้เศรษฐกิจมันคึกคัก
อันนี้จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่
ครั้งที่สองครับของของชมรมนะ ของชมรมเครื่องจังหวัดพะเยามืออาชีพเป็นครั้งที่สอง
อาจจะคับแคบไปหน่อยอะไรก็ขออภัยด้วย
ครับ เออใช่ที่พื้นที่อาจจะยังไงก็ขออภัยด้วย อาจ
ชาวพะเยาอืมเสียงพระ
แบบ คือคลานมาคือคิดถึงเธอ
เอาเป็นว่า เอาอันแรกก่อนคนที่ส่งพระท่านที่ส่งพระเข้าประกวดนะครับ เอาหนึ่งในยี่สิบเก้ามีสองรางวัล